สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้คนเลี้ยงหมูจะพามาดูถึง สกรู ตัวที่เราใช้ปั่นอาหารจาก ถังไซโล เข้าไปให้หมูเราในเล้านะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ สกรูตัวที่ผมว่าที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะ มันจะเป็น สกรูตัวที่ใช้ดึงอาหารจากถังไซโล จากตูดถังไซโลนะครับเพื่อนๆ เข้ามาในห้องอาหาร เข้ามาในภายในห้องอาหารของเรา ห้องที่เราเก็บอาหารหมูไว้เนาะ อันนี้เป็นอาหารหมูเล็ก จะเป็นอาหารถุงก่อนนะครับ แต่ว่าที่ผมพูดถึงก็คืออาหารที่ มันอยู่ในถังไซโลนะครับเพื่อนๆ เราจะต้องใช้สกรูตัวนี้ดึงอาหารจากตูดถังไซโลเข้ามา ในถาดนี้แหละครับเพื่อนๆ ถาดนี้เราจะทำขึ้นมาเองนะครับ ดึงจากตูดถังไซโลเข้ามาในถาด แล้วเขาเอาเข้ามากันยังไง ใช้วิธีไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ มอเตอร์ตัวที่เราใช้ดึงเป็นมอเตอร์1แรงนะครับเพื่อนๆ จะเป็นมอเตอร์1แรงแขวนไว้กับ เนี่ยโครงสร้างหลังคานี่เลยนะครับเพื่อนๆ แขวนเอาไว้ใช่ปะ ให้ลอยอยู่ บนถาดที่เรา ประกอบเอาไว้แล้ว นะครับ ประกอบเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว โดยใช้ ระนาบเดียวกันกับตูดถังไซโลเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปดูอีกที เดี๋ยวเราจะดูข้างในนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ว่าระบบมันเป็นยังไง อันนี้เราทำเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าตัวนี้จ้างเขาทำหรือว่าซื้อสำเร็จมาจากบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ หรือว่าบริษัทที่ รับจ้างติดตั้งระบบ ลำเลียงอาหารเนี่ยนะ ตัวนี้ก็เป็นแสนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจ้างเขา มันจะมาพร้อมกับชุดลำเลียงอาหารภายในเล้า แต่ว่า ฟาร์มเราจะไม่ได้สั่งเขานะครับ ชุดนี้เราทำเอง นะครับ ชุดนี้เราทำเอง โดยวิธีการก็ส่วนนี้จะเป็นของเราทั้งหมดถาดเนี่ยนะ ถาดแล้วก็ ตัวมอเตอร์นี้ผมก็สั่งซื้อมาเอง ส่วนตัวกล่องนี้ก็จะเป็น ของเรา ทำเองนะครับทำขึ้นมาเองนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเนาะ แล้วก็ท่อเนี้ยก็เป็นท่อที่เหลือจาก เหลือจากที่เราเดินเข้าไปในร้าวแล้วมันยังมีท่อเหลือใช่ป่ะเราก็เอามาใช้ในจุดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในกล่องว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆอันนี้กล่องภายในกล่องสี่เหลี่ยมที่ต่อมาจากตูด ไซโลนะอันนี้เราทำเองนะครับเพื่อนๆเราก็ ยึด สกรูตัวดึงอาหารนะ กับแกนของมอเตอร์ที่เราซื้อสำเร็จมาเนาะจากผู้จำหน่ายเนาะเขามีแบ่งขายอยู่นะครับ เป็นชิ้นๆ ก็เราก็ซื้อมอเตอร์มาหนึ่งตัว มอเตอร์หนึ่งตัวมันจะมาพร้อมกับแกนเพลาตัวนี้ ส่วนสกรูที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันก็จะเหลือจากที่เรา ใช้ภายในร้าวใช่ป่ะเราก็เอามาใช้จุดนี้ โดยต่อออกมาจาก ตูดไซโลเดี๋ยวเราจะออกไปดูนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเราก็ ทำกล่องมา ใช่ป่ะ เราซื้อตัวมอเตอร์มาก่อนว่ามันมี จุดมีสกรูตรงไหนที่เราจะเอาประกอบกับกล่องที่เราทำเองใช่ป่ะ เราซื้อ มอเตอร์ชุด เนี้ยชุดสกรูดึงตัวเนี้ย มาหนึ่งตัว แล้วก็ทำขายึด กับโครงสร้างหลังคาเรา แล้วก็ทำถาดรอง นะครับ ส่วนนี้คือภายในนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราต้องทำตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหนูมันจะเข้าใช่ป่ะ เราต้องทำที่ปิดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราต้องทำเปิดเปิดปิดปิดเอาไว้นะครับเผื่อเราดูหรือว่าตอนเราติดตั้งใช่ป่ะ ตรงนี้คือส่วนภายในนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกัน ตรงนี้คือ ส่วนที่เป็นข้างนอกนะครับเพื่อนๆก็จะต่อจาก ตูดถังไซโลนี้มาเลยนะครับเพื่อนๆก็ มันจะมีชุด เราก็ซื้อมาชุดสำเร็จมาอีกนะครับเพื่อนๆชุดนี้ที่ต่อจากตูดไซโลมันจะมีสำเร็จอยู่ มันจะเหมือนกับข้างในที่เป็นมอเตอร์แต่ว่าตัวนี้ไม่มีมอเตอร์ มันจะเป็นแค่ ตัว มีแกน เอาไว้ล็อก สกรูเนาะ อยู่ตรงหัวของท่อเพื่อนๆเห็นไหมตรงหัวท่อ เนี่ย จะมีแกนเพื่อนๆเห็นไหม มีสกรูติดอยู่นั่นแหละ ตรงเนี้ยเราก็ซื้อสำเร็จมาพร้อมกับมอเตอร์หนึ่งแรง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันอีกทีเดี๋ยวตอนนี้ให้เพื่อนๆเห็นมุมมองโดยรวมก่อนเนาะ ส่วน แนวที่เราวิ่งท่อ ก็เอาให้ กะให้พอดีกับถาดที่เราทำไว้ ใช่ไหมครับ วิ่งให้ ระนาบเนี้ย แนวเดียวกันกับถาดที่เราทำไว้ในห้องอาหารนะเนาะ ถาดที่เราทำไว้ในห้องอาหาร มันจะ ลงตัวพอดีกับตรงเนี้ยตรงชุดที่เขา ที่ชุดติดตั้งเขาทำ เราก็จะต้อง ทำงานให้สัมพันธ์กับเขาว่าให้เขาโค้งขนาดไหนลงไปพอดีกับตูดถาดเลยแค่ไหนเราต้องคุยกัน นะครับส่วนหน้าที่ของเราก็คือ หลังจากเราทำ ห้องอาหารแล้วก็เราตั้งถังไซโลเรียบร้อยแล้วใช่ปะ เราก็จะ วัดความยาวจากตูดไซโลไปถึงถาดที่เราทำขึ้นมาในห้องอาหารใช่ปะแล้วเราก็ตัดท่อมาหนึ่งท่อน ให้ได้ขนาดนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ซื้อชุด ตัวดึงจากตรงมอเตอร์หนึ่งแรงอ่ะแล้วก็มาชุดข้างนอกนี้อีกชุดนึง นะครับ ข้างนอกนี้อีกชุดนึง ก็จะทำตัวล็อกเอาไว้ ไม่ให้สกรูเนี่ยถอย ล็อกตัว นี้เราซื้อมานะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเราซื้อมานะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็มันก็จะมีแกนล็อกเหมือนทางในอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ล็อกสกรูนี้ไม่ให้หลุด เวลามอเตอร์ปั่นอาหารใช่ปะ ตรงนี้ก็จะมีที่ปิดอาหารไม่ให้ไหลนะตอนนี้เราปิด ผมปิดลิ้นเอาไว้มันมีลิ้นคอยปิดคอยเปิด เนี่ยแยกส่วนจาก ตัวถังกับ ตัวชุดประกอบที่เราทำใหม่เนี่ย นะครับ ลิ้นมันจะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเอาไว้ดึงเข้าดึงออกได้เอาไว้ปิดอาหาร ไม่ให้ไหลตอนนี้ผมถอดออกเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายชุด เพลานี่ก็ซื้อมา สกรูนี่ก็เป็นตัวเก่าแล้วก็ท่อนี่ก็ที่เหลือจากการเดินภายในใช่ไหม ผมก็เอามาใช้ใน เรื่องนี้เลย เพียงแค่เราหาระดับแล้วก็เจาะผนังให้พอดีกับ ถาด ให้มันได้แนวเดียวกับถาดที่เรา ประกอบเอาไว้ นะ เนี่ยเข้ามาข้างในก็จะเห็นเป็นแนวเดียวเห็นไหม เข้ามาที่ถาดนี้พอดีแล้วตัวยึดก็ยึดไว้กับโครงสร้างหลังคานะครับเพื่อนๆเวลามอเตอร์ทำงานมันจะได้ไม่สั่น ก็เดี๋ยวมันจะแกว่งใช่ป่ะ แล้วก็อีกฝั่งก็ ถ้าเรา แขวนไว้แค่นี้มันก็ยังสั่นนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็เลยให้ ช่างเขายึดไว้กับฐานนี้อีกจุดนึงเลยตอนนี้ก็มั่นคงไม่สั่น นะครับ ส่วน แนวที่เราจะทำใหม่นี่เราจะต้องเอาซิลิโคนยาไว้นะ เพราะว่ามันจะฟุ้งแล้วก็อีกอย่างคือเดี๋ยวหนูมันจะเข้าไปได้ นะครับ หนูมันจะเข้าไป แล้วเวลาเรา เดินเครื่องใช่ไหมเดี๋ยวหนูมันจะเข้าไปในท่อนี้เลย ท่อลำเลียงอาหารนี้เลย นะครับ ก็หลังจากที่เรา ต่อติดตั้งเสร็จใช่ไหมเราก็ต่อเนี่ยระบบไฟเข้าไปในชุดนี้เลยเข้าไป ในตู้ควบคุมนี้เลย ให้มันทำงานสัมพันธ์กับ ตัวที่ ลำเลียงอาหารเข้าไปเลยนะครับเพื่อน เปิดทีเดียว เนี่ยเปิดสวิตช์เนี่ย เราทำสวิตช์เอาไว้ใช่ป่ะ ยกสวิตช์2ตัวนี้ขึ้นใช่ป่ะมันก็จะทำงานพร้อมกันเลยครับทั้งตัวในเล้าแล้วก็ตัวนี้ เปิดได้ทั้ง auto แล้วก็ manual นะครับ เราใช้ได้ทั้ง2ระบบเลยนะครับ ให้ช่างเขามา ต่อเข้าไปในชุดเดียวกันเลย นะครับ ส่วนตู้นี้ก็ตัว วัดปริมาณอาหารนะครับ ก็ ทั้งหมดนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ ชุดลำเลียงอาหารที่เราทำขึ้นมาเอง นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ มีความสนใจ หรือว่าจะติดตั้ง ติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาที่ ใต้ clip vdo นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอบเพื่อนอีกที นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อ ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆเราด้วย เพื่อประโยชน์ในส่วนรวมต่อไป นะครับ ขอบคุณมากครับ